بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องครับ เมื่อตอนที่แล้ว ผมได้คุยกับพี่น้องถึงเรื่องราว ที่ กลุ่มชนที่ทำบิดอะห์ ที่ทำชิริกนั้นน่ะ ได้เอามาปฏิบัติเหมือนกับเป็นเรื่องของศาสนา แต่มันไม่ใช่ในเรื่องของศาสนาเป็นเรื่องเลอะเทอะที่กลุ่มชีอะห์ได้ทำกันอยู่ในปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ คนที่ ฉลาดเนี่ย คนที่ รู้ว่าดุนยาเนี่ย เราต้องจากมันนะ พี่น้องครับ เราก็จะต้องเป็นบุคคลที่ ศึกษาหาความรู้ ในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ ถ้าหากว่า เรา ไม่ศึกษา ในเรื่องราวของศาสนาแล้วเนี่ย เราจะรู้ได้อย่างไร ว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่ผิด ต่อหลักคำสอนของ อัลลอฮ์และรอซูล ก็ถ้าเราเป็นบุคคลอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จมปักในสิ่งที่เป็นการสวนทางกับอัลลอฮ์และรอซูลอยู่ตลอดเวลา พอเราทำหนักเข้าทำหนักเข้าเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเรื่องเคยชิน เมื่อกลายเป็นเรื่องเคยชินแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่านี่แหละคือศาสนาที่ถูกต้อง พี่น้องฟังอัลกุรอานที่เป็นคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูลให้ดีนะครับ อัฟรอไอตามานิตตะคอซาอิลาฮะฮูฮาวา อัลลอฮ์บอกว่า ท่านไม่เห็นหรือมุฮัมมัดเอ๋ย บุคคลที่ยึดเอาอารมณ์เป็นเจ้า อัลลอฮุลลอฮุอะลาอินเมน อัลลอฮ์จะให้เขาหลงในสภาพที่มีความรู้นั่นแหละ ก็แสดงให้เห็นว่า คนรู้น่ะหลงได้ไหมครับพี่น้อง เมื่อปฏิบัติไอ้เรื่องที่มันไม่ใช่ศาสนาเอามาเป็นศาสนาแล้วมันทุกอย่างมันเสียหมดครับพี่น้อง ทุกอย่างมันเสียเวลาแล้วก็สวนทางอัลลอฮ์สวนทางรอซูล และรางวัลในอาคิเราะห์อัลลอฮ์ไม่รับพิจารณาเหมือนกับที่ผมบอกไว้ตอนก่อนเมื่อ คราวที่แล้วเนี่ย บอกว่า เรื่องที่มันไม่ใช่ศาสนานั้นก็คือเรื่องที่มันเกิดจากอารมณ์ของเรา บางคนอายุ 60-70 ปีแล้วเนี่ย ซูเราะห์อัลอิคลาสยังแปลไม่รู้นะ ไปถามว่าซูเราะห์อิคลาสนะอะไร ไม่รู้เรื่อง แปลไม่ได้ ฟาติฮะห์ที่อ่านอยู่ทุกวันนี้อ่านมา60 ปี 70 ปี ก็ไม่รู้ว่าความหมายมันคืออะไร แต่มีชีวิตในดุนยามา6-7-4 ปีแล้วเนี่ย พี่น้องทั้งหลาย เราไม่รู้ ความหมายของกุรอานที่ แต่ละภาษาแต่ละประเทศในดุนยานี้ก็ถูกแปลไปหมดแล้ว แต่เราไม่รู้เลยว่าอัลลอฮ์ได้บอกอะไรกับเราบ้าง และไอ้สิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันเป็นการสวนทางกับอัลลอฮ์และรอซูลหรือไม่ ชีวิตของเราก็จมปักอยู่กับการทำบิดอะห์ ฉะนั้นผมถึงบอกว่ามีไหมครับคนที่ทำบิดอะห์และไม่ทำซิริกเนี่ย ไม่มีหรอกครับต้องมีมันต้องมีครับเมื่อทำบิดอะห์แล้วมันก็ต้องทำซิริกไงพี่น้องเหมือนกับที่ นี่ไงที่เรียกว่าอิซิกุโบเนี่ย นะที่ชีอะห์เขาทำกันในประเทศอินเดียแล้วก็ประเทศต่างๆอีกหลายประเทศ นะและก็บอกว่าเป็นศาสนาพี่น้องครับนี่คือ วันแรกของเดือนมุฮัรรอมต่อมาครับ ที่บอกเนี่ยพี่น้องจะต้องรู้ว่าได้รู้ว่าอะไรมันเป็นอะไร ว่าฟีคิลาดิฮาซาซะฮร ในช่วงเวลาของเดือนมุฮัรรอมนะ ตัมนาอุซีนะตะ การสวยงามนั้น ซีนะตุตุมนาอุซีนะตุความสวยงามจะถูกห้าม วะตาดออุนนิสวะเขาก็จะละห่างจากกุลสตรี ซีนะตะฮุนนะในความสวยงามของกุลสตรีเหล่านั้นไม่มีการแต่งตัวที่สวยสดงดงามเลยเพื่อเป็นการไว้ทุกข์ให้กับฮุเซน วะลายะกุลุนนาสอัลลุฮูมะ ในช่วงเดือนนั้นน่ะ คนก็จะไม่กินเนื้อสัตว์จะไม่กิน วะลายุกีมูนวะลาอิมัลอัฟรอฮ์ และจะไม่ยืนขึ้นจะไม่จัดกิจการงานที่เป็นเรื่องทำให้ดีอกดีใจงานวาลีมาต่างๆงานอะไรงานบุญต่างๆไม่จัดทั้งนั้น บัน วะลายุติมุฟีฮิอุกูดุซาวาตและก็การแต่งงานสำหรับในเดือนนั้นไม่สมบูรณ์แบบ วะตุมนาอุซาวยะตุมินซาวญิฮา ภรรยาก็ถูกห้ามจากสามี นะครับภรรยานั้นก็ถูกห้ามจากสามีก็สามีก็ ไม่ร่วมด้วย นะอิงกานะลัมยุมดี อาลาซาวญิฮิมาอักซารอ มินซะฮไรเนี่ย ถ้าหากว่า ไอการวลีมาทั้งสองนั้นจะไม่ผ่านมาถึงมากกว่า2 เดือน แต่ต้องแต่งงานมาแล้วเนี่ยต้องมากกว่า2 เดือน นะครับและก็ถึงจะมีการร่วมประเวณีนอนกับภรรยาได้ นี่คือพฤติกรรมของชีอะห์ในประเทศต่างๆนะครับวะยักซุรุดรบุลฮุญู วะสุดูร วะซักกุลยูยูบวันนิฮายะห์ และก็ จะมีการ ตีอกชกตัวตบหน้าตบอก แล้วก็ฉีกเสื้อฉีกผ้าแล้วก็จะมีการรำพึงรำพันกันในวันนั้นในเดือนนั้น วะยับดะอูละนะ อาลามุอาวิยะห์ วะอัศฮาบิฮีวะญะซีดวะซาอิริศอฮาบะห์และจะเริ่มด้วยกับการแช่งสาป มุอาวิยะห์และบรรดาซอฮาบะห์ของนบีและก็ยะซีดและก็บรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมด คนเหล่านี้คือคนในยุคนี้น่ะ จะไปด่าและประนามเหล่าซอฮาบะห์นบีพูดไว้เปล่าครับพูดไว้แล้ว ไหนล่ะครับ สิ่งที่มันมาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะของท่านรอซูล เอาอะไรไปหลอกเขาให้คนเข้าชีอะห์ก็นอกจากว่าคนที่ละโมบกับเรื่องของทรัพย์สมบัติเงินทองเหล่านั้นเพราะจะเอาเรื่องที่เป็นศาสนานั้นชีอะห์ไม่มีครับมีแต่เรื่องโกหกมีแต่เรื่องมุเท็จทั้งหมดเลยพี่น้องครับ ฉะนั้นวะฟีอัสริลอาวันมินัสซะฮริ ใน10วันแรกของเดือนมุฮัรรอม ตัส อิลุนนาร วายาตาวาซะบุนนาสอะลัยฮา ก็จะจุดไฟขึ้นครับ และก็กระโดดคนก็กระโดดโลดเต้นกัน ใน10วันแรก วะอัตฟาลุยะตูฟูนะตุรกอต และบรรดาเด็กๆต่างๆนั้นก็จะเดินวน นะครับไปตามถนนหนทางเดินเรื่อยไป วายาซีฮูนะยาฮุเซน ยาฮุเซน และก็จะตะโกนเรียกกันว่ายาฮุเซน ยาฮุเซน เพราะว่า ในประเทศกาตาร์ก็มีเหล่านี้เพราะจะมีชีอะห์มีอิหร่านเยอะมากเลยนั้นเพราะผมอยู่กาตาร์มา4 ปีครับไปเป็นทหารในช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซียก็ได้เห็นภาพต่างๆเหล่านี้ วะกุลลุมัยยูลาดุฟีฮาซัสซะ ทั้งหมดละครับคนที่ถูกเกิดมาในเดือนนั้นน่ะในเดือนมุฮัรรอม ยุตบารุสุมันไซตอเล จะถูกประนามว่าเป็นลางร้าย นะครับของความชั่วร้ายสำหรับคนที่เกิดในเดือนมุฮัรรอม พี่น้องครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับ กลุ่มชีอะห์ในบางประเทศ วะฟีบะดินมานาติกตะดุกุตุบูนและในบางหมู่บ้านต่างๆเนี่ย พี่น้องครับก็จะ เอาหลุมศพ นะครับ ยันซุบุลอัดดอรียะยามุรุริยานวันนิสะ วัสซิบยาน มินตะติฮี ยะตะมัส ซะฮูนะบิริยาต ก็จะเอาโลงศพ ที่ทำด้วยกับไม้ของฮุเซนนั้นน่ะ ยกขึ้นแล้วก็ให้บรรดาเด็กและกุลสตรีได้ผ่านใต้โลงเหล่านั้น วะยะตะบัรรกูนะมุตะกิดีนะอันนะฮุมบิซาลิกะ ลายุซีบุฮุมมารดุนวะยะตูบุอามารุฮุมอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.